สวัสดีครับผมกลับมาพบกับวินทอโต้อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมมาพร้อมกับ Vios หนึ่งจุดห้า ตัว Mid เลยนะครับผมมามาพร้อมกับสีขาวหล่อๆแบบนี้กันไปเลยนะครับผมและที่สำคัญยังได้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มีมาให้ด้วยนะครับผมมีไฟหรี่ไฟเลี้ยวในตัวเลยนะครับผมและยังมีไฟ daytime คาดเต็มโคมไฟหน้ามีมาให้นะครับและยังมีไฟ daytime แยกออกมาทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมไฟตัดหมอกจากโรงงานมีมาให้ แล้วก็ที่กระจังหน้าสีเทาตัดสีขาวหล่อๆเท่ๆกันไปเลยนะครับ แม็กอัลลอยขอบสิบห้านะครับผมสีเทาดำมาจากโรงงานเลยนะอันนี้นะยังมาพร้อมกระจกมองข้างฝาพับไฟฟ้า และยังมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมีมาให้ด้วยนะครับผม อันนี้เป็นกุญแจแบบรีโมทนะช้าคันนี้อ่าเป็นไงภายในกว้างขวางเป็นเบาะหนังนะครับคันนี้นะทั้งหน้าและหลังมาให้เลยนะครับผมนะส่วนมาชมในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังกันนะครับ ห้องโดยสารด้านหลังเห็นไหมเบาะหนาๆนุ่มๆแน่นๆแบบนี้ขึ้นลงสะดวกสบายนะครับผมและยังมีที่วางแก้วตรงคอนโซลกลางมาให้ด้วยนะครับผมมาต่อที่โครงสร้างด้านซ้ายกันนะครับผมโครงสร้างด้านซ้ายเห็นไหมมองไป ไม่มีบุ๋มไม่มีบุบเลยนะครับผมอ่ามาชมในส่วนของ กล้องหลังยังมีมาให้ด้วยนะครับผมคันนี้นะ และที่ไฟท้ายนะครับผมยังมีค่าโครเมียมมีมาให้ด้วยนะครับผมอ่าเรารอแบบนี้ไปเลยโครงสร้างด้านขวาก็สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีรอยบุบหรือรอยบุ๋มกันเลยนะครับอ่ามาชมในส่วนของห้องโดยสารด้านในนะครับผมมาพร้อมกับกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานด้วยนะครับคันนี้นะอ่าแล้วก็กระจกมองข้างฝาพับไฟฟ้ามีมาให้ด้วยนะครับผมพวงมาลัยแบบ multifunction และที่สำคัญยังมาพร้อมกับเลขไมล์เพียง หนึ่งแสนหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นนะครับผมหน้าจอ ดี วี ดี touch screen มีกล้องมองหลังมาให้ Air Auto เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดจัดเต็มมาให้เลยนะครับผมคันนี้นะหากคุณลูกค้าคนไหนสนใจนะครับผมในราคานี้ไปเลยนะครับผม สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท หรือผ่อนเพียง หกพัน บาทเท่านั้นนะตลอดอายุสัญญาจัดไปเลยครับ